สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ ดูบรรยากาศถนนในหมู่บ้านนะครับ ด้านหลังก็ทางไปอำเภอศรีสมเด็จเนาะ ยางลงมาลงดินปลูกครับ ก็ ลองถ่ายนะครับ ให้ FC ดูบรรยากาศนะครับ ทงไฮทงหน้านะครับ บรรยากาศบ้านนอกก็ยังซี่อะพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ก็จะมาเล่ามาพูดคุย กันคือเก่านะครับ ของแต่ละคลิปนะครับ ครับมาดูบรรยากาศนะครับ ก็หลังกบด้านหลังก็จะเป็นกอไผ่พี่น้องข้างๆโรงดินปลูกนะครับ ก็คือเก่าครับวันนี้ก็มาเว้าให้ FC ฟังเหมือนเดิมมันแหละนะครับ คือ อย่างเห็นพี่น้องผู้นำกัมพูชานี่เนาะ ออกคำสั่งให้แรงงานกัมพูชากลับประเทศ คือเป็นมาตรการของประเทศเขานะครับ เพื่อจะกดดันประเทศไทยนะครับ ให้แรงงานนี่กลับประเทศให้หมดนะครับ ฟังดูแล้วมันน่าตกใจไหมนะครับ มันก็ตกใจพี่น้อง เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ประเทศไทยเรานี่เป็นประเทศที่ขาดแคลนแรงงานนะครับ ขาดแคลนแรงงาน เพราะว่าสังคมของประเทศเฮาตอนนี้ก็คือเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับ คนทำงานน้อยนะครับ คนรอนี่ คนแก่นี่รอใส่น้ำลูกหลานนี่หลายนะครับ และทีนี้ว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ยังไงนะพี่น้องเนาะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังต้องพึ่งพานะครับ แรงงานคนนะครับ คนก็เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ มันปฏิเสธไม่ได้นะครับ จะบอกว่าโลกเฮานี่ เทคโนโลยีนี่ มันจะเจริญขนาดไหน AI จะเก่งขนาดไหน หุ่นยนต์จะเก่งขนาดไหนนะครับ มันก็ขาดคนไม่ได้นะครับ ความละเอียดอ่อนนะครับของคนเนี่ยนะครับจะดีกว่านะพี่น้องนะครับ การเรียนรู้การซึมซับอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนเนี่ยจะดีกว่านะครับ หุ่นยนต์หรือว่า AI นะครับ ให้คนงานกลับบ้านพี่น้อง ให้แรงงานกัมพูชากลับบ้านนี่นะครับ มันกระทบแน่นอนนะครับ เพราะว่า แรงงานบ้านเราเนี่ยนะครับ มันน้อยนี่ แรงงานในกัมพูชาในประเทศนี่ก็บ่หน่อยพี่น้อง นะครับ ก็อาจจะกระทบนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อีกอย่างหนึ่งในมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมว่าผู้นำเขานี่มันเหมือนเด็กน้อยนะครับ การที่ จะเรียกคนงานแรงงานกลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับ มาคิดดูพี่น้องว่า ค่าจ้างที่กัมพูชานี่ อยู่ที่เขมรเนี่ยมันจักบาทนะครับ มันแค่100 กว่าบาทหรือเปล่านะครับ แล้วไอ้ จากค่าแรง300กว่าบาท400นี่จะไปกินค่าแรงที่ฝั่งโน้นนี่ที่มันถูกกว่าไทยเนี่ย นะครับ ก็คิดเบิ่งเอาพี่น้องว่า ก็คือจั่งเฮานั่นล่ะ ได้แพงแล้วสิไปกินถูกนี่มันจั่งใดล่ะครับคันเฮาเป็นประชาชนน่ะคือผู้นำนี่พูดอะไรก็พูดได้พี่น้องคือผู้นำพูดไปนี่ไม่ได้มารับผิดชอบ ครอบครัวเขาไม่ได้มารับผิดชอบคนที่อยู่ข้างหลังเขาเด้อพี่น้องนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าผู้นำบ้านเฮาเด้อนะครับว่าผู้นำเขาพุ่นละ ผู้นำเขานี่นะครับหรือผู้นำประเทศไหนก็แล้วแต่จะพูดจะออกคำสั่งอะไรก็แล้วแต่พี่น้องผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดกับประชาชนนะครับไอ้คนพูดอ่ะมันแค่สะใจพี่น้องแต่คนที่จะทำตามนี่มันยากพี่น้องมันลำบากเด้อนะครับ คิดดูว่าพ่อแม่ลูกเขารอกินอยู่เนี่ยนะครับจะกลับไปทำงานที่ประเทศนี่งานที่รองรับคืองานอะไรล่ะแม่นบ่ล่ะค่าแรงวันละเท่าไหร่จากที่ค่าแรงวันละ400กลับไปกินอยู่ที่นู่นวันละ100กว่าบาท200นี่มันจะไหวตินะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่ปฏิเสธไม่ได้คือแรงงานนะครับแรงงานที่จะเข้ามาบ้านเรานี่หรือว่าแม้แต่บ้านเราจะไปต่างประเทศนี่นะครับมันต้องมีค่าอะไรพี่น้องมีค่านายหน้านะครับค่านายหน้า ค่าเดินทางค่าพาสปอร์ตค่าอะไรจีปาถะนะครับผมก็ไม่เคยไปเมืองนอกนะ แต่ว่าก็จะรู้คร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับเผลอๆอาจจะมีค่าอะไรที่มันเยอะแยะกว่าที่เราหูจักอีกผู้นำนะครับออกคำสั่งนะครับให้กลับบ้านแล้วไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบแม่นบ่ มันบ่ได้นะครับผู้นำเขาก็พูดได้นะครับแต่ว่า แรงงานเนี่ยจะทำตามนี่โอ้ย จะวางสั่นจังซี่ตัวครับ ถ้าไม่ปัญญาอ่อนจริงๆนี่ มันใครจะกลับไปและส่วนที่ออกข่าวว่าแรงงานเขาเดินทางกลับนะครับผมเชื่อได้เลยว่านะครับมันเป็นแค่ส่วนที่อยู่ใกล้บ้านเขาพี่น้องใกล้ชายแดนนะครับเขาก็อาจจะเป็นแรงงานที่ไปกลับนะครับไม่ได้มาถาวรนะครับไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แรงงานเขาเข้ามา ทุกวันนะครับก็กลับไปทุกวันนะครับ ไอ้พวกที่เข้ามา แบบว่ามาทำงานในโรงงานเลยนะครับมากระบวนการตามที่ผมบอกนะครับมาการแรงงานจัดหางานเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มันจะไปง่ายๆพี่น้องมันจะกลับบ้านเขาง่ายๆ ไอ้ที่นู่นบอกว่ามีงานรองรับแล้วงานอะไรนะครับมันมั่นคงพอบ่นี่แหละคือบางทีนี่ ตอนนี้คนที่ใช้แรงงานกัมพูชานี่อาจจะวิตกนะครับว่าเขาจะเรียกกลับบ้าน หมดเลยนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่า ประชาชนหรือว่าผู้ใช้แรงงานของเขานะเขาบ่อยากกลับดอกครับใช่ไหมมาอยู่เมืองไทยนี่มันก็โอ้ยวิเศษนะครับแสนจะสบายสุขสบายคือมีทุกอย่างแล้วนะครับ อุปโภคบริโภคอีหยังก็มีนะครับแล้วก็วัฒนธรรมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายต่างกันแค่ภาษานะครับแต่เข้ามาปุ๊บก็เรียนรู้กันแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศที่ว่าบ้านพี่เมืองน้องนะครับมันก็เรียนรู้กันบ่ยากนะครับ เนาะก็คือ บางทีนี่ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าผู้นำเขาคิดอะไรนะครับ ว่าผู้นำประเทศเขานี่คิดอะไร ออกคำสั่งบางทีก็ มันก็เหมือนยังไงล่ะ เหมือนเอาแค่สะใจนะครับ เหมือนสร้าง ชาตินิยมนะครับ แต่รู้เลยครับว่าการสร้างชาตินิยมนี่นะครับ มันก็จะสร้างได้นะครับ สมัยก่อนอาจจะได้ง่าย แต่สมัยนี้เนี่ยถ้าไม่มีกินน่ะ จะสร้างอะไรมันก็สร้างยากนะครับ ปากท้องมันต้องมาก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ อิ่มท้องนี่ครับ จะไปให้ประชาชนทำตามคำสั่งนี่มันคงไม่ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ฝาก FC ไว้นะครับ ก็มาเล่าสู่ FC ฟังประมาณนี้แหละนะครับ การจะเดินทางของแรงงานนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ว่า จะไปง่ายๆหรอกนะครับเขาเข้ามาเขากู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกันนะครับ คือบ้านเฮาแหละพี่น้อง ไปเกาหลี ไปอิสราเอล ไปไต้หวันนะครับ เป็นหนี้เป็นสินไปนะครับ มีนายนงนายนาไปนะครับสัวสิหาเงิน จ่ายหนี้จ่ายสินสัวสิหาเงินแล้วเนี่ยโอ้ยมันโดนพี่น้อง นะครับ คือเห็นว่าขนาดอยู่อิสราเอลตอนนี้รบกันแรงงานไทยยังบ่อยากกลับเลยพี่น้องก็เพราะว่ามันได้เงินดีนะครับ ได้เงินดีกว่าอยู่เมืองไทยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการไปที่นู่นนะมันก็กู้หนี้ยืมสินมานะครับ กว่าจะใช้หนี้บนกว่าจะเก็บเงินได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณนะครับ FC สำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ